ผมลองเทรดดูเป็นครั้งแรกแตกไปเรียบร้อย โอ้โห ดีใจด้วยครับ คุณมาถูกทางแล้วครับ คุณอภิชาติครับ ยินดีด้วย คุณกำลังเข้าสู่ step แรกของพวกเราทุกคนนะครับ คือพอร์ตแตกนั่นเอง ยินดีด้วยครับ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากที่คุณพอร์ตแตกแล้ว step ต่อมานะครับ ที่คุณต้องทำเลย นั่นคือการฝากเงินเข้าไปแล้วก็เอาคืนกับมันนะครับ แต่ปรากฏว่าใส่อารมณ์ครับ แค้นอยากได้คืนจัด แตกอีกรอบนึงครับ ดีใจด้วย <laughs> เขาบอกยังยังยังไม่ได้ฝากเงิน หาเงินก่อนตอนนี้ <laughs> main หลักคือต้องหาเงินไปเติมก่อนนะ หนูก็แตกค่ะ เล่นได้ห้าวัน โอ้โห เสียใจด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ นะห้าวันเอง อย่าไปคิดมาก นะห้าวันพอแตกเป็นเรื่องปกติครับ นะ แต่ถ้าเกิดใครที่เทรดมาเป็นปีแล้วนะครับ ยังแตกมากกว่าได้อีกเนี่ย นะ ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ความจริงเนี่ย มันแตกมากกว่าได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแรก พอสักปีหนึ่งเนี่ย มันจะเริ่ม sideway ไม่ใช่กราฟ sideway นะ เราเนี่ยแหละ sideway เดี๋ยวเดี๋ยวได้กำไร สักพักหนึ่งถอน ถอนเสร็จปุ๊บแตก แตกเสร็จปุ๊บเอากำไรเนี่ยมาเติมซ้ำอีกทีหนึ่ง ได้เสียได้เสียนี่คือ sideway นะครับ ในช่วงปีปีปีถึงของปีแรกโดยประมาณนะฮะ ปีสองปี พอเข้าปีที่สามนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นหน่อย นั่นคือจะเริ่มได้มากขึ้นละนะ ได้มากกว่าเสียละ สักสักสามปี ผมให้เลยสามปี เมื่อไหร่สามปีคุณจะได้มากกว่าเสียนะครับ พยายามเข้านะครับ หลังจากพอร์ตแตกและพักไปสองเดือนกำลังจะกลับมาลงสนามอีกครั้งครับ โอ้อ่าคุณนิวมาแล้วครับสองเดือนที่พักไปนะครับ คุณนิวไม่ได้ไปพักนะครับ คุณนิวก็ไปศึกษาหาความรู้นะฮะ อันนี้คือพูดในภาพที่สวยหรู แต่ในมุมกลับกันคุณนิวกำลังไปเก็บตังค์ใช่ไหมครับ <laughs> สองเดือนที่หายไปไปเก็บตังค์ก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับ คุณอ่ามิสมิสเตอร์เหรอมิสเตอร์ตาโรดเหรอฮะ สวัสดีครับนะจารย์คิดว่า บี ที ซี จะลงต่ออีกไหมครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้พวกคริปโตเนาะจะลงต่อค่อนข้างเยอะ เปิดมาทีกระดานแดงกระดานเนี่ยแดงเถือกเลยนะกำลังจะแตกรอบสองแล้วครับคุณอภิชาติบอกยินดีด้วยครับนะรอบสองไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบสามรอบสี่เดี๋ยวมาแน่นอนนะฮะ อย่าเติมเยอะ อย่าเติมเยอะครับคุณอภิชาติอย่าเติมเยอะ เติมร้อยเหรียญไปก่อน ได้ความรู้ไปนะครับ ถ้าเติมเยอะเราแตกครั้งเดียวเนี่ย สมมุติเราเติมไปพันเราแตกครั้งเดียวเนี่ยเราเรียนรู้ได้แค่อย่างเดียว สมมุติเราเรียนรู้ว่าครั้งนั้นเราเทรดชนข่าวแบบ non-farm ไง เห็นว่ามันมันมันหน่อยเทรดชนข่าวแม่งเลยปรากฏพอร์ตแตก เราเรียนรู้แค่อย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเอาพอร์ตเอาพอร์ตพันหนึ่งของเราเนี่ยแตกเป็นพอร์ตร้อยได้สิบพอร์ต ผมเคยกล่าวไปหลายรอบแล้วนะฮะ เราสามารถเรียนรู้การพอร์ตแตกของเราได้ถึงสิบรอบเลย จริงไม่จริง จริงไม่จริง เรียนรู้การพอร์ตแตกเราถึงสิบรอบเลย รอบแรกแตกเพราะ overtrade รอบสองแตกเพราะตั้ง เอส แอล รอบสามแตกเพราะการตั้ง limit รอบสี่แตกเพราะนู่น รอบห้าแตกเพราะนี่สิบรอบ เราเรียนรู้ได้สิบอย่างเลย เพราะฉะนั้นก็เติมเงินอย่าเติมเยอะ เติมน้อยๆพอ เพราะว่ามือใหม่ช่วงแรกๆจะเสียให้กับตลาด เพราะเรายังไม่ชำนาญ การทำอะไรโดยที่ไม่ชำนาญมันเกิดปัญหามันเกิดข้อผิดพลาดแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งเติมเยอะ นะฮะคุณมังกี้คิงบอก เอ็ม เอ็ม ครับอ่า เอ็ม เอ็ม ว่าปลอดภัยดีนะฮะปลอดภัยยั่งยืนแต่ไม่ร่ำรวย เทรดมาหนึ่งเดือนแตกเหมือนกัน เลยเริ่มแบบกระตึบกระตึบก่อนเพราะมันเกิดความกลัวอ่าเทรด Forex นี่ความกลัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คุณควรจะมีความกลัวที่เก็บไว้ในใจ เพราะอะไรรู้ไหม เฮ้ยบวกแล้วเว้ยเฮ้ยปิดก่อนเว้ยกูกลัวมันทุบเน่กูกลัวมันกลับตัวเออหรือบางทีแบบเฮ้ยติดลบไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยกลัวว่ะกลัวมันลากไปอีกคัดทิ้งก่อนแล้วกันเอาความกลัวเนี่ยมาเป็นส่วนช่วยเขาเรียกเหมือนด้านดีด้านร้ายไอ้ไอ้ด้านดีของเราเนี่ยจะพยายาม เอ็ม เอ็ม ให้พอร์ตของเราแบบเฮ้ยพอแล้วมึงอย่า overtrade นะปลอดภัยไว้ก่อน เอ็ม เอ็ม ไอ้ด้านร้ายของเราบอกเฮ้ย เอ็ม เอ็ม แล้วเมื่อไหร่จะรวยล่ะใส่เลยเอาอีกจุดนี้แหละจุดเทพเจ้าจุดกลับตัวโอ้โหสูงแล้วแหละจุดนี้ต่ำแล้วแหละจุดนี้อย่างเงี้ยอันนี้คือด้านร้ายนะครับถ้าตราบใดที่เราเอาความกลัวเราเข้ามานะครับมันก็จะกลายเป็นมีด้านดีไอ้ด้านดีนี่แหละมันจะคอยกรอกหูเราว่าเฮ้ยมึงใส่หลอดเยอะไปแล้วหรือแบบเฮ้ย เหนือฟ้ายังมีฟ้านะเว้ย <laughs> มึงเห็นว่าสูงแล้วมันไปได้อีกเงี้ยไอตัวความกลัวเนี่ยแหละครับมันจะมาช่วยยับยั้งให้พอร์ตของเราอยู่รอดต่อไปด้วยพยายามเอาความกลัวมาใช้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนั้นอย่าใจกล้าจนเกินไปอย่าห้าวอย่าห้าวกับ Forex จนเกินไปเพราะว่า Forex มันไม่ปราณีนะครับจริงๆ